ถ้าให้นิยามความเป็นหลุยส์สก๊อตภายใน หนึ่งนาที
โอ้ ถ้าใช้คำว่านิยามหลุยส์ก็ไม่ได้เก่งเรื่องนิยามสักเท่าไหร่แต่ โอ้มันโอ้โหอันนี้เป็นเป็นคำถามที่มันกว้างเพราะมันย้อนยุคตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบสองที่มีความท้อมาตลอดในการเหนื่อย ไปทำงานตั้งแต่เราอายุที่ยังน้อย อ่ามันจะเปลี่ยนตามยุคสมัยของเราด้วยเพราะว่าตอนนั้นมันก็คือต้องกัดฟันร้องไห้ทำงานมันก็ต้องทำ
แต่ อืมแต่พี่เก่งเนาะ อืม
อ่าแรงกดดันหรือว่าโดนโดนบังคับก็มี
อืมเข้าใจ
จนเราโดนปั้นขึ้นมาจนเราตอนนี้เราสามารถที่จะทำด้วยตัวเราเองไม่ชอบให้คนบังคับเราสามารถทำเองได้แล้วมันเหมือนกับมันมีวิวัฒนาการของมันที่มันเติบโตมาคือ
อ่าเข้าใจ
ถ้าเราจะ เป็นนิยามแล้วก็เป็นนิยามสั้นที่เรามีความรู้สึกว่าดูแลตัวเองก่อนที่จะดูแลคนอื่น
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนก่อนที่เราจะทำงานแล้วเราเหนื่อยแทบตายเนี่ยเราคิดถึงครอบครัว
ครับ
เรารักครอบครัวเราก็เลยอยากที่จะทำงานเพื่อครอบครัว
อืม
เราลืมดูแลตัวเอง
อืม
พอเราไม่ดูแลตัวเองเราไม่มีความสุขกับตรงนี้มันก็เลยยาก
ครับ
แต่พอเราทำความเข้าใจกับตัวเองและทำความเข้าใจกับงานที่เราทำเพื่อคนอื่นอยู่เนี่ยคนที่เรารักเนี่ย
อืม
เราเป็นการดูแลตัวเองแล้วเราทำงานด้วยมีความสุขแล้ว
อ๋อ